สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะรีวิวการเข้าเกาหลีของน้องฮันบยอลนะคะ เป็นการเข้าครั้งแรกค่ะ เราจอง Grab ไปสนามบินนะคะ เพราะว่าของค่อนข้างเยอะมากค่ะ เราบินด้วยสายการบิน Korean Air นะคะ จอง Business Class ไว้เพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็จองตะกร้าไว้ แต่พอเช็คอิน ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเปลี่ยนเครื่องทำให้ไม่สามารถให้ตะกร้าน้องได้ เราต้องอุ้มน้องตลอดการเดินทางค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์นะคะ จะเป็นเจ้าหน้าที่ของการบินไทย แต่คำตอบและสีหน้าท่าทางของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างจะไม่โอเคเลย อันนี้ขอ complain หน่อยค่ะ หลังจากเช็คอินเสร็จแล้วเราจะต้องไปผ่านช่องตม.ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ค่อนข้างตรวจเอกสารเยอะมาก เพราะน้องเป็นเด็กสองสัญชาตินะคะ ต้องใช้ใบเกิดตัวจริงด้วย การเข้าไทยออกไทยจะต้องใช้พาสไทย แล้วก็การเข้าเกาหลีออกเกาหลีจะต้องใช้พาสเกาหลีค่ะ หลังจากผ่านตม.แล้วเราไปใช้บริการเรานะคะ อัปป้าขอเอาแอลกอฮอล์เข้าเส้นเลือดนิดนึง หลังจากนั้นก็เดินช้อปปิ้งต่อเลย แล้วก็ไม่พ้นการซื้อแอลกอฮอล์เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของพี่ฮันบยอนอัปป้าเขาห่อตัวไว้ค่ะ หลับสบายตลอดทางค่ะ เราก็จะเข็นรถเข็นตัวนี้นะคะ เข้าไปรอจนถึงหน้า gate ขึ้นเครื่องเลยค่ะ ตัวรถเข็นจะพับเก็บไว้ข้างบนตรงช่องเก็บสัมภาระได้นะคะ ที่นั่ง Business Air ค่อนข้างจะกว้างค่ะ เสียอย่างเดียวนะคะ ไม่มีตะกร้าให้น้องนอนค่ะ ในเรื่องของอาหารค่อนข้างจะมีเมนูที่หลากหลายนะคะ ให้เราเลือก แต่ประเด็นคือสามีเลือกตัวนี้ให้เราค่ะ จำชื่อเมนูไม่ได้นะคะ แต่เป็นการกินอาหารที่ลำบากมาก เพราะว่าทั้งต้องอุ้มน้อง แล้วก็อาหารก็เป็นเส้นเป็นน้ำ กลัวเลอะก็กลัวเลอะ สรุปว่าวันนั้นกินไปได้นิดเดียวก็ต้องอิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าไปต่อไม่ไหวค่ะ โชคดีที่ตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องนะคะ น้องไม่ร้องไห้เลยค่ะ เงียบสนิทแล้วก็นอนนิ่ง น่ารักมาก หลังจากที่ออมมาอาป้าอิ่มแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นคิวของลูก เราเตรียมน้ำไปชงนมเองนะคะ พออิ่มแล้วเราก็มาจับน้องเลยอย่างนี้เลยค่ะ ขอหัวเราะหน้าลูกตัวเองหน่อยทีหนึ่ง <laughs> น่ารักค่ะ Korean Air จะจอดที่ Terminal 2 นะคะ สแกน QR Code เข้าตม.เป็นอันเรียบร้อยออกมารอกระเป๋าค่ะ ระหว่างรอกระเป๋าก็เปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรให้เรียบร้อย วันนี้คุณปู่มารับนะคะ ทันทีที่ถึงบ้านบอกเลยว่า แม่ไม่ต้องอุ้มค่ะ คนอุ้มเยอะ สบายมาก